ดูไว้มาคือเก่งทั้งคู่
Yes.
แต่อยู่ที่ว่าหน้างานเนี่ยใครจะแก้เกมใครจะปรับเปลี่ยนใครจะกู้สถานการณ์ตรงหน้าได้ดีที่สุด
Yes.
แล้วก็รอดูกันว่า
รอมวย
คู่นี้ครับ
ตั้งแต่ต้นแล้วไหว
ใครจะแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองในแผนที่แรกได้ดีกว่ากันครับ SMD เมื่อสักครู่นี้แมปที่2นี่ก็ต้องไปยื้อกันจนถึงวิสุดท้ายเลยครับ ทำให้ซีซิกนี่ก็เหงื่อตกเช่นเดียวกันครับแล้วลุยครับ
ไหว
win แรกใน
เท่ากับว่า
map ที่2ของรอบชิงชนะเลิศครับใน Star Town Esport ครั้งนี้ครับ
ตอนนี้นี่เสียไม่ได้จะไม่มีโอกาสแพ้แล้วนะครับผมถ้าแพ้เนี่ย เท่ากับว่าแพ้ทันทีเลยนะครับทำให้ขึ้นไป2แมปแน่นอนครับทางด้านของซีซิกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วห้ามแพ้ครับ สำหรับเสียไม่ได้
มาดูกันที่ airdrop ตรงนี้ครับทางด้าน
ไปกับตันโดน
เสียไม่ได้ตัดแอนิเมชันไปหนึ่งคนซิกตัดออกไปครับโอ้โหแล้วเป็นกัปตันที่โดนเคลียร์ไปก่อนแต่หลุยครับไปไข
เอาหน่อย
airdrop มาได้ครับตัดไม่ให้วาเลนได้เก็บ airdrop เฉยเลยครับแล้วเจฟฟี่ครับไปตัดฮานคืนกลับไปครับเอาเท่ากับว่าตอนนี้เสียไม่ได้ก็เริ่มกลับมาได้เปรียบเล็กๆน้อยๆเลยครับอย่างน้อยทรัพยากรก็ดูจะมากกว่าในการยื้อ
เราได้ดอก เจฟสวยมาก สวยมากน้อง กูมาแล้ว
fight ก็มากกว่าครับงานนี้จะเป็นการที่ซิกซิกอาจจะทำให้เล่นลำบากหรือเปล่าในเมื่อกระสุนน้อยการคุมเกมก็อาจจะลำบากตามไปด้วยครับเดี๋ยวต้องรอดูกันครับ
มารอดูกันครับทุกคนครับนี่ครับคือ High Effect ครับผม High Effect 1x Mem ครับ
วันนี้แม่มพ่อมึงอะ
2 นาทีนะครับผมผ่านไปแล้วนะต้องบอกเลยว่าเป็นการแบ่งทรัพยากรจัดแจงด้านของ Painkiller หรือ AED ก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนเองหรือทุกอย่างนะครับผมที่ ทำให้ไฟเนี่ยมีเปรียบมากขึ้น
ไอ้โฮใส่เกาะด่านนี้ด่านนี้เราชนะ 100นะถ้าเป็นด่านเนี้ย
ครับผมนี่ครับโฮปก็เป็นการใส่เกราะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กูมั่นใจ 100เลย
อ้าวมารอดูกันครับ
สวย
และเป็นฝ่าย SMD ครับที่เริ่มเปิดก่อนครับเป็นการไม่เสียเวลาและหลุยครับโดนยิงเหมือนกันม็อกโคมาจากหลังบ้านแล้วไล่ยิงกดครับเสียไม่ได้ล้มไปนอนกองกับพื้นพอสมควรครับมาดูทางด้านของซิกซิกก็เหมือนกันครับและเป็นการ
ไปก่อน เปิดได้สวยมากเปิดได้สวยมาก สมควรอะไร
burst damage แบบนี้แลกกันไป 1 ต่อ 1 เสียไม่ได้เสียไปถึง3ซิกซิกยังอยู่ครับเสียไม่ได้เสียไป 4 ซิกซิกยังเสียไปแค่2 นั้น
สมควรอะไรเปล่า เราต้องไฟชนะเราต้องไฟชนะ เราต้องไฟชนะเท่านั้น
แล้วฟอสครับผมตกมาแบบนี้ถ้าโฮปยังเก็บฟอสไม่ได้วุ่นวายแน่นอนแล้วโฮปไปเก็บเพื่อนครับอย่างลีโอครับปากฉลามเท่ากับว่าฟอสตอนนี้ยังยืนอยู่ถ้าฟอสเล่นแบบนี้ได้ถ้าเก็บโฮปได้นี่สวยเอาแล้วฟอสไปเก็บโฮปครับผม
โอ้โหไปเก็บลีโออีก
double kill ครับและซีซิกยังเริ่มเก็บธงอย่างต่อเนื่องเท่ากับว่าเซนครับผมที่เก็บธงอยู่ขึ้นนำแน่นอน5-0ซิกซิกขึ้นนำเอาได้ไหม
ไฟเราแพ้ 2-2 สวย เฮีย
เอาได้ครับผม 5-0 ครับซิ
ฮะ
โอ้โห
ซิกขึ้นนำครับ
จังหวะที่กำลังแอนิเมชันอยู่ครับแล้วหลอดมันยังไม่หมดครับกลายเป็นว่าจังหวะ delay ตรงนั้นทำให้ทางด้านซิกซิกยังเก็บได้ครับ
โอ้โหดูฟอนต์ดิ
โอ้แล้วกลายว่าขึ้นนำเฉยเลยครับแล้วตอนนี้ครับกลายเป็นฟอสที่ไล่ kill ทางด้านปอนครับที่เป็นคนเฝ้าธงอยู่แล้วฟอสตีหนึ่งแล้วสองอย่างนี้ยังอยู่ครับแล้วสามตามเข้าไปแล้วช่วยลุมโอ้โหทั้งมีดทั้งสนับแล้วฟอสได้ไปตีไทม์ที่กูด้วยกันแล้วฟอสก็ไปเก็บปอนโอ้โหตีตรงนี้แต่ไปน็อกตรงนู้น <laughs> เป็นไปได้ครับโอ้ลำภาพคนละภาพกันเลยกับคนจับครับเรียบร้อยครับ
โอ้เก็บเพื่อน เก็บได้ไง ทำได้ยังไง โอ้โหดูวิชาตัวเบา
โอ้โห โอ้ยวิชาโอ้ยวัดเส้าหลินไต่กำแพงวัดครับโอ้แล้วตอนนี้มาเก็บทางด้าน
โอ้ย
airdrop กันต่อครับเป็นทางด้านนัวกันอยู่ตรงนี้มานัวกัน2 3 4 คนแล้วกลายว่าเสียไม่ได้จะเยอะกว่านะครับแต่ตอนนี้ซิกซิกล็อกซี่ตัดออกไปไฮเฟกแล้ววาเลนยังเก็บได้อยู่ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าครับโอ้วาเลนอาศัยการไขที่ช่ำชองและรวดเร็วครับและมอสยังคงนัวอยู่ตรงนี้มั่นใจในฝีมือมาเชียร์ของตัวเองมากพร้อมที่จะ
6 ได้อีก
burst พร้อมที่จะ boost
สวยลีโอ
boost กันไปแล้วกลายว่าโดนตัดไปเลยครับมอสครับแล้วตอนนี้ไม่สนครับซิกซิกเก็บต่อครับแล้วทำชิกุว่ายืนเก็บอยู่เนียนๆครับแล้วไม่มีใครกล้าเข้ามาแลกกับซิกซิกตอนนี้ในธงของเสียไม่ได้เลยครับ
โอ้
เท่ากับว่าทางด้านของไทม์ชิกุว่าจะทำให้ซีซิกขึ้นนำมา10-0ครับผมยังอยู่ในช่วงของกลางเกมครับเสียไม่ได้ถ้าเสียไม่ได้สามารถเก็บธงขึ้นได้จะสามารถตีตื้นกลับขึ้นมาได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดเสียไม่ได้ไม่ยอมบุกครับผมบอกเลยว่าอาจจะทำให้ดึงเวลามากขึ้นและโอ้
มาเก็บ A2 ไม่มีเก็บ A แล้ว สวยหลุย สวยหลุยตาย
แล้วฟอสครับไปเก็บหลุยต่อเลยแม่แล้วดูไม้เขาครับไม่มีอะไรหยุดเขาได้จริงถ้าเขาจับไม้ได้เมื่อไหร่ผมบอกเลยวุ่นวายแน่ฟอสนี่ฮะดูฟอสเขาตีครับนี่บูทยังไงโอ้โห
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เหลี่ยมนี้
หัวแข็ง ได้อยู่
อุ้ย
ได้อยู่
แนบ
นี่ยังไงครับแล้ว SMD ก็เก็บธงเหมือนกันนี่ครับแล้วดูฟอสเอ้าโหเก็บกาเซียไปแล้วฟอสมันคิวไทม์ชิกุว่านะครับผมนี่ไม่ได้ไปโดนยิงนี่ผมบอกเลยไม่ได้เบรกเขานะครับนั่นของฟอส
เอา สวย
ไล่ยังไง SMD เข้ามาอยู่ในธงของซิกซิกแล้วจังหวะนี้กัปตันคืนคะแนนได้ไหมกัปตันยืนมาแล้วแล้วกัปตันโดนอานิเมะ
สวยเจ็บ
เอาแต่ยังคะแนนได้อยู่เป็น 10-5 ครับนะไม่ขึ้นครับ
ได้สวยสวยมาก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 
ได้อยู่ครับ
เอาครับอย่างน้อยนี่ในช่วง delay ก็ยังเก็บได้ครับแล้วเมอร์ลินไปสับใส่วีนอมครับโอ้โหแล้วตอนนี้ก็อยู่กันหลายคนครับเท่ากับว่าในธงนี่ยังอยู่ 2 คนแต่มีมอคโคคอยบัญชาการเกมอยู่แล้วนะปี้ครับโดนกดอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะไปหรือไม่จะรอดหรือ
โอ้โดนบูทศพ ไอ้ม็อกมันยืนยิงฟรีนะ
โอ้โหมูสบ
ไม่พยายามชุบเพื่อนอยู่แล้ว damage สุดท้ายเรียบร้อยชุบไม่ทันครับเมอร์ลินตัดนะปี้ออกไป
มูสบโอ้โห
reset ไม่ได้ครับสำหรับเสียไม่ได้และตอนนี้เมอร์ลินกำลังจะเคลียร์อย่างฟิล์มเอ็กไปอีกหนึ่งคนครับฝีมือปืนตอนนี้กำลังสุดเลยครับไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครมาขัดไม่มีใครมาขวางและมอสโนเลิฟบอกว่าเมื่อกี้ไปตายที่ airdrop ได้เกิดมาใหม่เพิ่งกลับมาพอดีครับแล้วสับไป1สับไป2ครับแล้วไม่มีใครมาช่วยขัดฟิล์มเอ็กให้ครับแล้วมอสกำลังตามสับอยู่แล้วโดนยิงแข่งข้างหลังแล้วนอนต่อหน้าอย่างนี้ยังไงดีครับ2แล้ว3พยายามปั๊มเป็นสู้แล้วไม่ไหวครับโอ้โหมอสโนเลิฟสับร้อยจริงๆครับแล้วทางด้านซิกซิกกำลังโถมไปที่ธง
โอ้โหโมโคหันหลังยิง โอ้โห
A ธง B ครับพยายามโถมไปที่ธง B ของทางด้านเสียไม่ได้อยู่แล้วกำลังเก็บธงอยู่ณขณะนี้แล้วทำชิคุว่าครับพยายามมาต่อยทางด้าน
โอ้
สวย
ฟอนอยู่แต่กลายเป็นฟอนก็บ้าเกินครับไม่รู้ว่าเพื่อนเลือดน้อยครับไปตัดทางด้านทามชิคุว่าออกไปแล้วโหไปเก็บเมอร์ลินออกไปครับทางด้านซิกซิกยังเก็บธงไม่สำเร็จครับ
นี่ครับต้องถอยมาแล้วครับในฉากเมื่อกี้จะเห็นได้เลยว่า มอกโคนี่วิ่งออกมาแล้วนะครับผมแต่ยังเป็นปืนของเสียไม่ได้ที่ยังคอยรังควานครับ
4 นาที4 นาทีทัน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 อีกสองธง อีกสองธงได้อยู่น้อง
เป็นทางด้านของมอกโคที่หันหลังขึ้นมายิง1เม็ดเท่านั้นครับผม
กลับมาได้อยู่
เม็ดเดียวจริงๆครับและทำให้ทางด้านของเสียไม่ได้ล้มลงไปนอนครับและเจอมือมาเชที่คอยกดตามอยู่นั่นเองครับผมสุดท้ายแล้วเสียไม่ได้ครับโดนมาเชเต้อย่างฝั่งที่ซิกครับผมกดจมเลยครับ
มัน reset รอ reset เพื่อนกันนั้นอะ
โอ้อันตรายครับมือปืนซิกซิกมอกโคแบบปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ครับ มอกโคนี่
ลูกใหม่เกิดมาแล้วครับผ่านไป6นาทีมาดูกันอยู่ตรงนี้ครับแล้วทางด้านเซนครับถีบกับตันล่วงลงไปครับพยายามจะด่วงอยู่แล้ววาเลนเป็นคนเก็บได้อีกแล้วครับ
สวยสวยโอ้ยวาเลนได้
โอ้โหไม่รู้ว่าจิตใจเขาจะนิ่งแค่ไหนครับในการไข airdrop ครับโอ้โหมันยากมากๆนะครับถ้ายังหาเหลี่ยมไม่เจอเสียเวลาอีกครับแต่การไขเขาเร็วเหลือเกินครับแล้วตอนนี้ทางด้านเซน
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เร็วไป
กำลังเอาตัวรอดได้ด้วยครับไม่มีใครหยุดทางด้านวาเลนในการไข airdrop ได้เลยครับ โอ้โหแล้วไปเลยครับตอนนี้ซิกซิกได้ทรัพยากรเพิ่มถึง2
นี่
airdrop ใหญ่ด้วยกันกลายเป็นว่าการยื้อ fight ในปลายๆของเขาจะดูได้เปรียบทางด้านเสียไม่ได้แต่อยู่ที่ว่าไม้ของทั้งสองทีมจะสร้าง
อยากให้มันเก็บแรกอะถ้ามันเก็บแรก
เขาเรียกว่า Impact ให้แต่ละ
มันชนะเราเลย
fight ได้แค่ไหนครับระหว่างฟอสกับโฮปครับตอนนี้ SMD ต้องภาวนาอย่างโฮปให้ต้องให้ลั่นสุดๆเลยครับในการไล่ลำไม้ใน fight ต่อไปครับเพราะว่าถ้าเกิดหยุดฟอสไม่ได้เนี่ยผมมองว่างานแน่นอนนะครับ
ครับผมงานหยาบแน่ครับถ้าปล่อยให้ฟอสได้เล่นขนาดนี้เพราะว่าฟอสนี่จะเป็นท่าไหนถ้าเกิดว่าเขาได้เจอแล้วเนี่ยยังไงก็การันตีความตายไปแล้ว 90% ครับ อย่าให้ฟอสได้เล่นครับถ้าเป็นคณะของเสียไม่ได้ ไม่งั้นงานหยาบแน่ครับ
แล้วโดนแล้วครับ ใช่ครับแล้วหยงเหยงหยงเหยงอยู่ตรงนี้กำลังสร้างจังหวะกำลังทำจังหวะอยู่กำลังเรียกคนล้มอยู่ตาปืนสกัดได้แล้วมีด้านข้างอยู่นะครับเห็นด้านซ้ายไหมครับทางด้านซ้ายนี่มอกโก้กำลังรอเลงอยู่แล้วแล้วยิงไกลๆเขามั่นใจในมุมของเขามากแล้วตอนนี้ซิกซิกกำลังดาหน้าบุกเข้ามาและตอนนี้มีเดียยิงอยู่ไกลๆครับและตอนนี้ฟอร์ดวิ่งเข้ามาแล้วหัวเข้าไป 1
โอ้
โอ้โห
ที2 ทีดูครับเขาให้โฮปไปไม้เดียวเท่านั้นครับฟอร์ดครับแล้วกลายเป็นว่าโฮปต้องไปเกิดใหม่เสียเวลาอีกครับแต่กับการเสียไม่ได้ครับเขาก็เก็บธงอยู่นะตอนนี้ธง
โห
B ตูแล้วเอามาเก็บธง A เลยครับกัปตันแต่จะมีใครช่วยไหมจะมีใครช่วยไหมกัปตันเก็บอยู่ตรงนี้แล้วตัดออกไปลุ่ม
เฮ้ย อะไร มา
ไม่ทันครับแล้วเป็นเสียไม่ได้ตีเสมอมาเป็น10-10แต่กลับกันครับพอเขามาเอาคืนก็เอาคืนได้เช่นเดียวกันครับตอนนี้ที่กำลังเก็บธงอยู่
สวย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 
หนีห่าง
ติดพลิกเหล็ก
หนีห่าง
เก็บธงอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาครับหนีไปเป็น15-10ครับสำหรับทางล่าง66
โอ้โห
สวยแล้วต้อง
ครับผมแล้วเหลือเวลาอีก2 นาทีสุดท้ายครับไม้ของฟรอสยังคงออกอย่างต่อเนื่องครับนี่เมื่อกี้ได้แค่ฉากแรกกับโฮปเนตไม้ได้นะดูดิฮะดูดิฮะโอ้โห แล้วก็ไปเก็บตอนนั้นของปอนได้อีกนะครับคือจังหวะที่ไม้เขาเนี่ยบูทเข้ามาเจอกับบูทโฮปเมื่อกี้นี่จะเห็นได้เลยว่า ไม่รู้นะคือผมมองว่าเป็นท่าเดียวกันนะครับผมนะแต่ว่าเป็นฝั่งของฟอสเองที่สามารถเก็บคิวเอาชัยชนะโฮปไปได้ครับนี่คือไม้ของฟอสครับในฝั่งซิกซิกครับ ใครได้ตัวไปเนี่ย
แม่ไม่รู้ว่า
สุดยอดเลยนะ
ไม่รู้ว่าจำนวนชั่วโมงในการฝึกไม้ของเขานี่มันจะเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ในวันนี้มันเห็นผลแล้วครับแล้วดูครับโอ้โห
โอ้โห โอ้
ให้แค่ป๊อกเดียวเท่านั้นครับ one ป๊อกของจริงครับฟอร์สวันครับโอ้เหลือเชื่อครับ
ขออนุญา ตสาธุ99กับฟอร์สวันครับผมซิกซิกมันบ้าเกินไปครับ
แล้ว
มันเก็บ14ตาย 1อ่ะ
ไม่มีใครหยุดเขาได้เลยตอนนี้เขาเสียไปแค่ kill เดียวเท่านั้นครับสำหรับฟอร์สครับตายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและกำลังเก็บเพื่อ confirm win นี้ครับทางด้าน66ครับตามคิกูว่าครับแล้วดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ win แรกแผนที่ที่2จะเป็นของทางด้าน66 100% ครับ
ครับผมนี่ฮะดู kill feed ครับผมเป็นด้านของฟอร์สเองที่ยังตายแค่1ครั้งเท่านั้นนะฮะเป็นฟอร์สครับที่เก็บไปทั้งหมด14 kill death เพียง1ครั้งนั้นครับ pain อีก31ขวดก็คือเอาง่ายๆคือดาน่าเนี่ยให้ฟอร์สเถอะครับฟอร์สมีปัญหานี่ฟอร์สรับหน้าให้ครับฟอร์ส pain 31ขวดครับไม่กลัวเลยครับ และเหลือเวลาอีก10วิสุดท้ายครับน้าไมเคิลไม่น่ามีปัญหาแล้วไม้อย่างโฮปครับนี่ฮะดูฮะดูฮะ10วินาทีซ้ำตายไหมดิดูฟอร์สครับ1ที3ที4ที5ที และ6ที7ทีแล้วเรียบร้อยหมดเวลาครับผมซิกตี้ซิกขึ้นนำใน map ของแซนดี้ชอ1-0ครับ และนี่ครับผมคือ MVP ครับยังคงเป็นคนเดิมครับหลับตาเปิดตาอีกข้างหนึ่งก็ยังเจอคนเดิมครับได้แก่ Frost SR ครับผม Q14 Q Dead 1 Frag 0 ครับ
เขาตัดโฮปรัวๆ
ไหนที่2ครับได้แก่เซนครับผมที่ kill ไป4 Dead 2และ Frag 2นั่นเองนะครับผมใน3ครับเป็น Venom X Mam ครับที่ kill ไป6 kill เลยแล้วก็ Dead 4 Frag 0นั่นเองครับ มาดูด้านของทรัพยากรกันบ้างครับผมเป็นด้านของวาเลนและเซนครับที่คอยเก็บทรัพยากรให้ทีมอย่างซิกตี้ซิกนะครับผมไม่ขาดสายเลยนะครับกลับกันครับเป็นเสียไม่ได้ครับที่เป็นกัปตันนะครับผมกาเซียนะแล้วก็หลุยกับลีโอครับที่คอยเติมทรัพยากรให้ทีมตลอดเวลาเพื่อมาสู้ใน fight ตรงกลางนั่นเองนะครับและนี่ครับคือการต่อสู้ทั้งหมดนะครับผมในแมตช์ที่2ของเราที่1ระหว่างเสียไม่ได้และ ซิกตี้ซิกครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันครับแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตสับจอสักครู่หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะมีการ delay ผ่านทางเสียงนะครับผม นะสักครู่หนึ่งครับ รู้สึกเหมือนจะมีการ delay เสียงนะครับผมในส่วนของตรงนี้ นะครับ โอเคครับผมมาเริ่มจะกลับมาแล้วภาพนะครับ โอเคครับทุกคนครับมาสักครู่หนึ่ง
นี่ครับแล้ว
มาครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าสัญญาณภาพเนี่ยขัดข้องนะครับ กลับมาครับเป็นหลุยครับตระกูล X ครับ นี่ครับเจฟฟี่ครับผม1 นาทีแรกนี่เป็นช่วงของการวัดไฟทางทรัพยากรนะครับผมจะเกิดการต่อสู้กันก็เกิดจากไฟเลยครับ นี่มอสครับผมนี่มือมาเชเต้ของฝั่งซีซิกนะ นี่ครับบัมกันละ
จังหวะอยู่ตรงนี้จะเป็นยังไงครับ แล้วมาแบ่งทรัพยากรกันครับ โอ้โหเหมือนว่า SMD เนี่ยจะได้ทรัพยากรไปนะครับผมดูจากเพนของทางด้านโฮปเนี่ยมี 45 ขวดเลย พร้อมที่จะไฟเหลือเกินครับเอาละครับต้องรอดูกันครับไฟแรกแยกย้ายกันไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ที่สำคัญคือไฟนี้แหละครับ ว่าจะจบลงอย่างไรครับถ้า SMD ชนะไฟแรกนี้กำลังใจมาเต็มแน่นอนครับ
ครับผมมารอดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมภายใน8 นาทีนะครับเวลาเพิ่ง2 นาทีที่ผ่านมานี่เอง อะไรก็
กูมีเซนส์ว่ะว่าชนะด้วยอันเนี้ย
ยังไม่สามารถเป็นตัวตัดสินได้นะครับผมว่าจะชนะหรือแพ้
เอ้ย
นะครับ ต้องรอดูครับ
ลืมเปิด donate เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันเนาะ
ผ่านไป 2 นาทีครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่าจะถึงช่วง Air Drop ลูกที่2เลยครับ เพราะว่าอีก30วิ Air Drop จะลงมาอีก1ลูกครับ
นี่เอา
แล้วเหมือนว่า SMD กำลังขยับเข้ามาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายเปิดฉากกันนะ เหมือนซิกซิกก็รู้ครับว่าเขาก็ไม่รีบเขาก็ไม่ร้อนใจครับ เพราะยังไงเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยซิกซิกเนี่ย ดูจะสบายกว่านะครับ เพราะว่า SMD เนี่ยถ้าไม่รีบบุกมาเนี่ยแล้วยิ่งเสีย
เป็นไงบ้างครับ
การกระบวนท่าไปด้วยเนี่ย
แย่อยู่ครับ
ประสบการณ์
รอดู airdrop ก่อน
พูดถึงโมเมนตัมเนี่ยอาจจะยิ่งกดดันตัวเองนะครับ แล้ว airdrop ลงมาแล้วครับวาเลนมาประจำการแล้วตอนนี้วาเลนลงมาแล้วแล้ว airdrop ลงมาแล้วพยายามยิงตัดพยายามขับรถชนแล้วตอนนี้ airdrop ไป
ซิกตี้ซิกมันมาเอาเงินมันก็ยุบแกงแล้ว
drop ตรงนู้นครับแล้วรถอยู่ตรงนี้แล้วทางด้านวาเลนครับโดนทิ่ม
เอา
โอ้โหกัปตันโดน
ลงไปแต่ยังไม่เสียชีวิตนะครับเซนไปตัดกัปตันออกไปครับแล้วตอนนี้ ยกเลิกไขมาก่อนมาเคลียร์กันก่อนเพราะว่า1 ต่อ
เน้นน้องๆตัดไม้กับปืนให้ได้ชนะแน
1 2 ต่อ 2 เท่ากันแล้วตอนนี้โอ้โหทางด้านเซนครับแอดเวชั่นตัดทางด้านลีออกไปครับแล้วตอนนี้เหลือ2ต่อ
่
1ครับวาเลนกำลังไขอยู่ตอนนี้ไปเนียนอยู่ในกล่องแล้วไม่ไหวครับหลุยไม่อยากเสี่ยงครับแต่หลุยต้องลงครับเพราะว่าโดนลุม 2ต่อ
ไม่เป็นไรครับพี่ตา SMD ทำดีที่สุดละครับ
1 หนีไม่พ้นครับหลุยพยายามสับแต่กลายเป็นว่าวาเลนไขได้ครับเอาแล้วครับแล้วตอนนี้หลุยหยุดอยู่คนเดียวครับ กลายเป็นว่า airdrop ลูกนี้ทางด้านซิกซิกได้ครับ
สู้สู้ครับซิกตี้ซิกล่ารอยยิ้มไอ้เปาหน่อยเว้ย
ครับผมนี่เป็นมวยต่อตอนนี้อย่างซีซิกครับบอกเลยว่า ไม่จำเป็นต้องเดินครับเพราะว่ารอทรัพยากรเหมือนกันถ้าทรัพยากรได้เมื่อไหร่ก็อาจจะเดินเมื่อนั้นแต่ อาจจะเป็นการดันเริ่มเลยหรือไม่ครับมาดูครับนี่ครับมือปืนประกบซ้ายขวาครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านของซิกซิกเองและเสียไม่ได้เองครับ
แพ้ซะเด้อ SMD แพ้ชัวร์
และเป็นฝ่ายซิกซิกครับที่เริ่มเข้ามาในวงนัวและไม้ฟอสเอาแล้วฟอสครับผมโดนโฮปเก็บไม่ได้ครับรอบนี้เป็นโฮปก็ได้เก็บฟอสไปได้ก่อน
สวย สวยโฮป
แลกกันมาโฮปปั๊มยาก่อนครับมีมาเชเต้ครับผมคอยจะมุดอย่างวอรี่ครับและมีมือปืนขัดไปได้ไฮเฟกครับเก็บด้านของซิกซิกไปและยังไงครับคิวฟีตอนนี้ขวามือซิกซิกเสียไปแล้ว4 คนครับผมเสียไม่ได้เสียเพียงคนเดียวเท่านั้นต้องรอดูครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้และม็อกโคเอาลืมดูหรือเปล่าเจอลีโอมาแบบนี้มีวันครับผมที่ยังคอยขัดให้และม็อกโคครับยิงตัดให้ไปเลยเสียไม่ได้เริ่มเก็บธงแล้วครับทางด้านของธงแรกของเสียไม่ได้
สวยน้อง สวยเฟกน้อง มือ สวยเว้ย สวยมาก สวยลีโอ
หรือไม่ครับไม่รู้ครับเพราะว่าตอนนี้เก็บ
สวยสวยชุบมาชุบมา
ผมสามารถกินหมูกรอบไอตะ
อยู่ครับแล้วทางด้านกัปตันต้อง cancel ครับเพราะ
ต้องแข่ง
ได้โดยที่ฟันแตกแค่หนึ่งซี่ครับ
โดนฟันเข้าข้างหลังครับแล้วมีหมัดเปล่าๆเท่านั้นเลยครับที่จะสู้ครับแล้วต้อง cancel ไปเก็บใหม่ครับเพื่อความชัวร์ครับไม่ยอมเสียตัวเองไปแล้วโฮปครับโดน
ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บธงต้องเก็บธง
ยิงตัดมาอยู่ตรงนี้แล้วทางด้านฟอสก็ไปเกิดใหม่ไม่ที่เรียบร้อยครับแล้วต้องดูว่าจังหวะนี้เนี่ยเสียไม่ได้จะถ้าช่วงชิงโอกาสตรงนี้เข้าไปถึงตัวหรือไม่แล้วมอกโคมานอนอยู่ตรงนี้กลายเป็นว่าเปิด
วันป๊อกวัน
เอา
โอกาสให้โฮ
ป๊อก สวยโฮป
เฉียวไปครับเอาแล้วครับมือปืนอย่างทางด้านมอกโคโดนตัดออกไปแล้วที่ซิกเอากลับกันเขาไปเก็บธงบีอยู่นะครับ
สวย
แหลกหรือเปล่าแบบนี้
เขาไปเก็บธงบีอยู่แล้วแลกกันไปเลยคนละธงสองธงครับไฮเฟกก็ไปเก็บอยู่ธงหนึ่งเอาแล้วครับตอนนี้วาเลนเก็บอยู่แล้ววาเลนได้ธงครับซิกซิกขึ้นนำไป3-0แต่กลับกันครับทาง
สวยมาก สวยเอาธงบีก่อนก็ได้
SMD
อ้าว
โอ้ไม่ได้หรอ
เก็บอยู่แต่โดนตัดออกไปครับไฮครับเก็บไฮเฟกออก
โอ้
เสียตลอดออนท็อป
ไป แล้วโฮปไปเก็บเฟกออกไปแล้วตอนนี้กาเซียครับไปเก็บเดียคืนแล้วกลายเป็นว่าไฮเฟกไปตัดแต่โดนเองครับแล้วกลายว่าตอนนี้ล็อกซี่ครับไปตัดหลุยครับโอ้โห
เก็บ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  โอ้ย สวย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 
แลกกันไปทีละคิว2คิวแล้ววีนอมเก็บอยู่ไหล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 แล้วไหลเป็น3-3เท่ากันครับ
โอเคครับตอนนี้คะแนนยังสูสีเสมอสูสีหูมีหูหมูอยู่ไล่ยังไงโฮปจังหวะนี้ต้องเข้ามาตีครับ
โอ้แต่ดีเลยช้ากว่าเขาอะไอ้เหี้ย
ไล่ตีครับแล้วเจฟฟี่เก็บพาไปได้เหมยลี่เก็บไปได้ครับแล้วโฮปเก็บได้ของวอดี้ไปได้และ double kill ไปแล้วไม้ของโฮปมาแล้วครับ
สวยโฮป สวยโฮป สวยโฮป
นี่ฮะไม้โฮปเก็บไป triple kill ครับซิกซิก
ไอ้โฮปบอกจะไปไหนไอ้สัตว์
ต้องถอยก่อนครับไม่งั้น เสียทีมและเสียวงไฟแน่นอนครับสำหรับซิกซิก
สวย โฮปวันป๊อกดิ
อ้าว
แล้วฟอสโดนกดอยู่ตรงนี้ครับแล้วโฮปต้องมาตามงานให้จบครับถ้าปล่อยให้ฟอสได้เล่นต่อนี่อันตรายครับ
โฮปวันป๊อกหน่อย
อุ้ย
และเป็นการดวลไม้กัน1-1แล้วตีมายังไม่โดนแล้วหัวสวนเข้าไปโดนหัวไหล่ครับแล้วหมุนเข้าไปโดนยิงตัดครับ
อุ้ย
ไหว
แล้วฟอสนอนอยู่ตรงนี้ จะรอดหรือไม่ครับ
วันป๊อกวันป๊อกวันป๊อก
จะรอดหรือไม่ไม่รู้ครับแล้วโฮปต้องไปตัดก่อนนะครับต้องไปเก็บก่อนต้องไปเก็บก่อนครับซิกซิกพยายามจะแลกธงกันเสียไม่ได้เลยครับแล้วพยายามมั่นใจมากครับแล้วเขาเก็บธงต่อเนื่องเลยครับสำหรับเจฟครับ แล้วจะมีใครขัด
ไปกันไปกันไปกันแบเบอร์แบเบอร์
ฟอสหรือไม่ครับฟอสล้มอยู่ตรงนั้นครับน่าจะปล่อยให้ฟอสกลับไปหรือเปล่าครับ
สวยมาก สวยมากน้อง ต้องอย่างนี้
การปล่อยให้ฟอสกลับไปจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะทำให้อนาคตกลับมารังควานเหมือนเดิมหรือเปล่าและตอนนี้ที่รู้ๆทางด้านเสียไม่ได้หนีไปเป็น6-3แล้วครับ
นี่แหละที่พี่ชอบ
ครับผมอ่ะ8 6-3ขอไปครับเหลือเวลาอีก3นาทีครับผม
สวยเอาหลุยวันป๊อกกลับมา
66ตอนนี้นะโดนทางด้านของเสียไม่ได้ขึ้นนำมาจะเป็นสกอร์
หลุยวันป๊อกหลุยซับ สวยเชฟ
1-1และ overtime หรือไม่ต้องติดตามครับนี่ครับฟอสลุกขึ้นมาแล้วแล้วตีโฮปป๊อกสดไม่ลงครับและยังไงแล้วโฮปครับ
โอ้โห ไปสับเพื่อน
หลุยไปจับพวกกันเอง
ผมโดนหลุย อ้าวได้อยู่จังหวะ
สวย
trade ครับ
เอ้า
โอ้โหเสียสองเลย
trade
ต้องชุบอะต้องชุบกลับมาเพื่อไม่ต้อง reset ใหม่
นะครับคิดว่าเป็น trade แล้วกัน
โอ้หลุย <laughs> สับพวกตัวเองไป2คนเลยครับแม่จังหวะนี้มาเชมันยาวมันคมไปหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าแก้ตัวมาได้แต่ตอนนี้ทางด้านไทม์เข้ามาเก็บธง A ของทางด้านเสียไม่ได้แล้วมีมือปืนคอยยิงกดถึง2คนด้วยกันมาทีเดียวหนึ่งแล้วฟอสกลับมาไวเหลือเกินมีเพื่อนไปชุบมาครับเอาแล้วทีนี้ไม่มีใครมาขัดไทม์ไม่มีใครมาขัดไทม์มีเดียมาคอยขวางมาคอยรับ damage แทนเป็นมือปืน
มีปืนไหม ปืน เอา โอ้โหย
ไอ้อ้วนกับกริ้นจะเลิกดูไอ้แหม่มส้นตีนหน้าหมีนี่ได้ยัง
ที่ไม่มีกระสุนและกลายเป็นทางด้านซิกซิกโคโถเข้ามาเก็บธง 8-6 แล้วซิกซิกเคลียร์ไปหมดเลยครับตอนนี้เสียไม่ได้เสียกระบวนท่าแล้วครับไปมัวแต่ธง B ครับแล้วตอนนี้ฟอสโดนเก็บออกไปครับมอสโนเลอร์ไปสับทางชื่อว่าตอนนี้
โอ
ทางด้า
้ย
โอ้ไม่มีปืน
นซิกซิกก็เริ่มเหมือนกันแล้วช่วยกัน boost ครับโอ้โห ตอนนี้ทางด้านซิกซิกเริ่มกลับมาแล้วครับ
เอาละครับผมเริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับซิกตี้ซิกครับได้ใจมาแล้วแล้วกับตันอย่างนี้ได้ยังไงนิดเดียวได้ไหมและยังฝืนต่อครับผมไม่
SMD หมูรอบชิงสิงรอบรอง
ไม่ทัน
ได้ครับสุดท้ายแล้วถูกธง cancel ไปที่ 90% ครับ แล้วฟอร์ดครับผมมาแล้ว6-8
ต้อง reset ใหม่ต้อง reset ใหม่
ตอนนี้คะแนนยังสามารถตามได้อยู่สำหรับเสียไม่ได้และเสียไม่ได้ครับผมโดนครับฟอสเก็บไม้ไป
ต้องเอาธง A อ่ะชนะเลย ต้องเอาธง A 19วิทัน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 
และคิวฟีดตอนนี้ซ้ายมือของเสียไม่ได้ล้มไปถึง3ชีวิตเลยครับโอ้ยเอา
ตอนนี้
โอ้
แล้ว
เสียไม่ได้ไม่มีทางเลือกครับเวลาเหลือแค่1
โหมันรอธงบี
นาทีครึ่งเท่านั้นดูเวลาให้ดีสำคัญเหลือเกินครับแต่ตอนนี้ซิกซิกมาคุมธงเสียไม่ได้ครับเสียไม่ได้เนี่ยต้องมาหยุดเท่านั้นครับเสียไม่ได้ต้องหยุดชุดนี้ให้ได้ครับต้องมากันให้ได้ครับแล้วทางด้านล็อกซี่โดนยิงล้มลงไปแล้ว
มันต้องกันอีกอะโอ้
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ
แล้วโฮปพยายามจะเข้าไปตีแต่โฮปโดนลุม
ยังไง
รายการรอยยิ้มของกุมารอ้วนที่หายไ
2-1แล้วแฮปปี้พยายามเข้าไปครับแฮปปี้
เฮ้ย
ป
พยายามเข้าไปแล้วถึงไหมไม่ถึงไหมแล้วตีแล้วลุมแล้วหวกแล้วปืบแล้วจับ
เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมแล้วโอ้
แล้ว ไม่ได
ย้
เซนซิกเป็นแชมป์แล้วครับตอนนี้ไม่ทันแล้วครับเสียไม่ได้
ครับผม ซิกตี้ซิกเป็นแชมป์อันดับที่1ครับรางวัลชนะเลิศ
มึงต้องเก็บ A ต้องเก็บ
300,000 บาทโอ้โห
A ต้องเก็บ A
เรียบร้อยครับนี่คือการันตีแล้วครับซิกตี้ซิกเป็นแชมป์และอันดับที่2เป็นเสียไม่ได้ครับโอ้โห
A ไหวไหม เก็บ A ดิ
ขอแสดงความยินดีให้กับซิกตี้ซิกด้วยนะครับผมเป็นแชมป์รายการ Star Town E-Sport ซีซั่นที่1ครับ
โอ้ไม่ทัน
และทางด้านของเสียไม่ได้ครับผมเป็นทางด้านของรางวัลรองชนะเลิศครับผมอันดับที่2ครับรับเงินรางวัลไปเลย
ชนะกูโอน 3,000
100,000 บาทครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นี่ทำเต็มที่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านของซิกตี้ซิกและเสียไม่ได้ครับผมไฮแฟกนี่ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดเลยู
บอสจะตีก อย่า
SMD ไม่มีทางชนะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
นี่ฮะ <laughs> สุดยอดครับผมแล้วเรียบร้อยครับเป็นซิกตี้ซิกครับ ได้เป็นแชมป์ทันทีครับใน STAR TOWN สมดังปรารถนาที่เขาเคยบอกไว้ครับว่าเขาจะหยุด story ในเมืองและมา run ทางด้านของ e-sport เท่ากับว่าซิกตี้ซิกตอนนี้เป็นแชมป์ STAR TOWN E-SPORT รับเงินรางวัล 300,000 บาทของจริงครับ โอ้โห
แล้วจบเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหเท่ากับว่า66เป็นแชมป์ในครั้งนี้ครับสุดยอดครับ
ครับผม โอเคครับก็เป็นที่ยอมรับและนับถือนะครับผมสำหรับซิกซิกครับที่เคยแพ้ SMD มาแล้วเกือบตกมาแล้วครับผมเกือบต้องบอกว่าเกือบตกรอบมาและผีผามผีเข้าผีออกกลับฉุดขึ้นมาครับนี่
รองแชมป์มันก็ได้แค่เป็นรองไงมันไม่ได้เป็นแชมป์ไงครับ เซ็งอะ
คือรูปโลโก้ซาตานซิกซิกครับผมปีศาจของจริงครับและทำให้เขา
Hey, wake up.
งอมไรที่ได้ขนาดนี้ก็มากพอแล้วสู้สู้เข้าใจ
ขึ้นมาเป็นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งเก็บเงินรางวัลไปได้มากกว่า 300,000 บาทพร้อมกับทางด้านรถ Exclusive Car กาชาอีกมากกว่าจำนวน 100,000 บาทและ most kill ทั้ง3ของเขาเป็นทางด้านของซีซิกเก็บทุกรายการครับ
โอ้โหเท่ากับว่า ไม่ว่าจะเป็น สถิติส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Most Frag ก็เป็น Time ไม่ว่าจะเป็น Most Kill ก็ Frost นะครับหรือว่าจะเป็น item นะครับที่วาเลนเก็บไปถึง160ครับชนะกัปตันที่151นะครับทุกรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้66เหมากินรวบเลยครับ
ครับผมโอเคครับก็นี่ครับ เป็นรายการที่ดีอีกรายการหนึ่งนะครับผมสำหรับ Star Town E-Sport นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นการจัดซีซั่นหนึ่งเนาะซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปนี่ต้องขออภัยที่มาในที่ด้วยนะครับผมเพราะว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่จัดกันแบบสดๆนะไมเคิล
ตอนนี้เมฆตื่นแล้วนะครับพี่ต๊อด
นะครับโอ้โห
ไอ้ควยอนุสรณ์มึงเป็นเหี้ยไรวะ
โอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นได้ชัดเจนครับมาดูเงินรางวัลกันอีกสักครั้งไหมนะไมเคิล สุดยอดครับสุดยอด
ว่า ใครจบอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับสำหรับ Star Town Esport นะครับ
ครับผม เดี๋ยวเชิญน้าไมเคิลเลยครับยังไง
ครับผมอันดับที่1นะครับแน่นอนนะครับเป็นทางด้าน66นะครับที่คว้าเงินรางวัลไปถึง 300,000 บาทด้วยกันนะครับรวมไปถึง กาชามูลค่านะครับ 100,000 บาทนะครับแล้วก็เป็นทางด้านรถ
ครับผม
Exclusive Car อีก1คันนะครับส่วนทางด้านอันดับที่2นะครับเป็น SMD เสียไม่ได้นะครับ รับเงินรางวัลไป 100,000 บาทนะครับกาชามูลค่า 50,000 บาทและรถ Exclusive Car 1คันนะครับ
ครับ
อันดับที่3นะครับเป็น Alpha นะครับสูสีแดงนะครับ
กูถามจริงรอบชิงมึงไม่มีวินัยเลยหรอพี่เปา
เงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาทนะครับกาชา 20,000 บาทและ
เฮ้ย
เขาจะส่งโปรลีกเนี่ย
Exclusive Car 1 คันนะครับ อันดับที่4นะครับเป็นดูไว้นะครับ ก็รับเงินรางวัลไป 30,000 บาทนะครับกาชาในเมืองมูลค่า 20,000 บาทนะครับแต่ไม่มีรถ Exclusive Car นะครับส่วนอันดับที่5ถึง16นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแก๊งซาฮาร่ากากินังไดมอนด์เฮดก็อดฟอร์ยูไทเกอร์สวอตฮิโรชิอาเวจีซามากสาวบางโพแก๊งโตนะครับผมก็ตามนี้นะครับก็
แต่ละแก๊งในเมือง
ต้องบอกว่าอาจจะได้กันไปตามข้างล่างนี้เลยครับก็แก๊งละ 10,000 บาทนะครับกาชามูลค่า 10,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลค่าเข้าร่วมนะครับส่วน Most Kill นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Most Kill เป็น Frost One นะครับได้ไปทั้งหมด 292 kill ไปถึง 300 นะครับ 292 kill นะครับ
หมดคิวได้กี่บาทวะ 5,000ป่ะ
ครับ
รับเงินรางวัลไป 20,000 บาทนะครับ
โอ้20,000 เลยเหรอ
งอมเหี้ยไรโดกุถีบปาก
most flag นะครับเป็นไทม์นะครับ เก็บไป 58 ธง
ซีซิกไหม
เงินรางวัล 20,000 บาท
หมดคิว
66 เช่นเดียวกันนะครับ
โอ้โห
สัตว์
ไทม์ชิคุว่านั่นเอง
เหมาลวด
และ most item นะครับ เป็นวาเลนจาก 66 เช่นเดียวกันนะครับ เก็บไป 160 กล่องนะครับ ส่วนทางด้านกัปตัน SMD เนี่ยไล่มาไม่ทันนะครับ เก็บไป 151 กล่องเท่านั้นนะครับ ก็สรุปไม่ว่าจะเป็น most kill most frag item เป็นของซิกหมดเลยครับ 60,000 บาทนะครับ
กูบอกแล้วตัวหลักหายไปหนึ่งคนเห็นผลจริง DW ก็ไม่มีมาโกะวันนี้ SMD ไม่มีเมฆอีกเสียหายจัด
รวมไปทั้งอันดับที่ 1 ด้วย ถือว่า โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการ comeback ที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับสำหรับทางด้านซิกซิกนะครับ หลังจากที่แพ้ให้กับเสียไม่ได้ในรอบ 8 ทีมสายบนนะครับ ก่อนที่จะฝ่าฟันสายล่างมาเรื่อยๆนะครับ จนกลับมาชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็กลับมาเอาชนะล้างแค้นเสียไม่ได้ในรอบชิงชนะเลิศ
นัดชิงแชมป์ของตัวเองแต่หายไปไหนไม่รู้เหลือเชื่อจริงๆ
คว้าแชมป์ได้สำเร็จนั่นเองครับ
โอเคครับทุกคนครับก็
รอบหน้าถ้าแข่ง E-SPORT ต้องมาอยู่
ยินดีให้กับผู้ชนะนะครับผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนได้ที่2ที่สายที่4ด้วยนะครับผมเนาะรายการ E-Star Star Town E-Sport นะครับผมซีซั่น1ผมอาจจะขอโทษจริงๆที่เกิดว่าผมพูดอะไรตอนนี้แล้วมันรวนไปหมดละเพราะว่า แม่เราเองก็ ตื่นเต้นด้วยนะครับผมนะปากสั่นใจสั่นไปหมดนะครับอ้าวโอเคครับในส่วนของผมเองนะครับผม Star Town E-Sport นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับผมทางด้านของรายการดีๆนะครับโปรโมเตอร์อย่างพี่คิงโซเยอร์แล้วก็พี่มาลีสวยมากนะครับผมและก็ทางด้านของพี่เปา
ถ้าเอาตัวแข่งเมืองมันก็ได้แชมป์
I have CPU ครับที่ เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางด้านของรายการ Star Town E-Sport นั่นเองนะครับผมที่
เอาอะไรกับเมฆไม่ได้ครับ เขาก็พาน้องๆขึ้นมายันรอบชิงชนะเลิศไง
ทำให้หลายๆคนนี่มีกำลังใจแล้วก็มีรายการ แบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับก็สุดท้ายแล้วนะครับผมขอขอบพระคุณที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับผมสำหรับ e-sport Star Town รายการหน้าจะเป็นของดาวทาวหรือไม่อันนี้ต้องน่าติดตามนะเมเคิล
ถูกไหม จะไปว่าน้องมัน ก็ไม่ได้หรอก จริงๆน้องมันพามาจนถึงรอบชิงขนาดเนี้ยแบบ
นะครับ โอเคครับสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนจะปิดไลฟ์สดนี้ไปนะครับผมและตอกตาตึง Star Town e-sport Season 1นะครับผมสำหรับซิกซิกนะครับก่อนปิดไปฝากจะบอกว่าทางด้านของ Infestation C นะครับผมเราเริ่มทำการเปิดให้ทุกท่านดาวน์โหลด
Sound resumed.
ตั้งแต่วันนี้
User was moved out of your channel.
เป็นต้นไปและวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นการเปิด Close Beta ตั้งแต่วันที่
User was moved to your channel.
13 ถึงวันที่ 15 นี้นะครับผมอย่าลืมมาโหลดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Star Town eSport นักพากย์ทั้งสองคนทั้งผมเซ
ไอ้เฟก
ว่าไงครับพี่
เตอร์มักกะสันตาลิบันิสันไซและ
เมฆตื่นอย่างมึงงอมไหมเนี่ย
งอมดิพี่ไอ้เหี้ยแบบงอมหมดอะนั่งร้องไห้พี่เข้ามาดูดินั่งร้องไห้กันเต็มไปหมดเลยเนี่ยพี่
User was moved to
มันจะไป
นี่มันทำกันมาเต็มที่เว้ย
your channel.
ใคร
ไม่ผมเล่นกันมาเต็มที่แล้วไอ้เหี้ยไม่น่าแพ้อะไร แบบนี้เลย
User was moved to your channel.
เนี่ย โคตรเต็มที่เลยอะ
User joined your channel.
ไอ้นิกอะไอ้นั่นมาไอ้นั่นมามันตื่นอย่างสรุปแต่ไม่ต้องไปโทษมันนะ
SMD อดแชมป์ตะงอมจัดขอลงสตรีมไปยอ
มันพามันขึ้นมายันแบบ